ทำงานประจำแต่มีรายได้เสริมจาก Affiliate เดือนละหมื่นห้าเลยเหรอ
มดทำงานประจำค่ะ แล้วก็พอได้ยินระบบของ Zonepang มาบ้างว่าเขาเป็นระบบเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์ แล้วตอนนี้ Zonepang ก็เปิดระบบ Affiliate มดก็เลยสมัครเข้ามา มดรู้จักกับคนที่ขายของออนไลน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ รู้จักเยอะเลยค่ะ ตอนนี้มดทำมาได้ สาม เดือนแล้วค่ะ ค่า Affiliate ที่มดได้ต่อเดือน หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน มดว่าใครๆก็ทำได้ ทุกวันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เอาง่ายๆเลยนะ มดยกตัวอย่างระบบ broadcast ของ Broadpang ได้ค่า Affiliate สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Broadpang เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับ สามร้อย บาทใช่ไหมคะ ถ้าเราแนะนำคนมาใช้ ห้าสิบ คน ก็เอา สามร้อย คูณ ห้าสิบ ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนแล้ว อาจจะใช้เวลาหน่อยในช่วงแรก แต่อย่าลืมนะว่านี่คืองานเสริม และใน Zonepang เขามีระบบเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์เยอะมาก ถ้าเราแนะนำหรือทำถูกจุด เราก็มีโอกาสที่จะได้รับค่า Affiliate เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และที่สำคัญคือเราได้ค่า Affiliate ต่อเนื่องยาวๆ ทุกคำสั่งซื้อจากทุกคนที่เราแนะนำเลย แนะนำคนคนนั้นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ได้ยาวๆเลย พอแม่ค้าใช้ระบบแชทบอทเขาก็ต้องกลับมาต่ออายุเพื่อใช้งานในทุกๆเดือน เราก็ได้กินค่าคอมทุกเดือนเหมือนเราเป็นเจ้าของร่วมกับเขาเลย มดว่าอันเนี้ยแฟร์สำหรับ Affiliate อย่างพวกเรามาก ถ้าเป็นสินค้าอื่นๆ เราก็จะได้ค่า Affiliate แค่ครั้งแรกชิ้นแรกหรือตามระยะเวลาที่เขากำหนด แต่ของ Zonepang เนี่ยเราได้ค่า Affiliate ตลอดระยะเวลาที่เราแนะนำคนคนนั้นมาได้เลย และอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าทำง่ายมาก เราแค่เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Zonepang ดอท คอม สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็เข้าไปที่เมนู Affiliate ทำการยืนยันตัวตน ใส่เลขบัญชีของเราให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปที่ลิงก์แนะนำเพื่อน ก๊อปลิงก์ระบบต่างๆ ไปแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จัก พอเขาสมัครจ่ายเงินเราก็ได้ค่าคอมง่ายๆค่ะ มดแอบบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับของมดก็คือในทุกๆวันเนี่ยมดจะแนะนำระบบต่างๆใน Zonepang ที่เหมาะสมกับกลุ่ม Facebook นั้นๆ โดยการโพสต์แปะลิงก์ ยี่สิบถึงสามสิบ กลุ่มต่อวันค่ะ และอธิบายในโพสต์ให้คนเขาเข้าใจว่าระบบมันช่วยอะไรเขาบ้าง เป็นการตลาดที่ง่ายและได้ผลลัพธ์ได้ดีเลยค่ะ พี่ๆก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะคะ ยิ่งโพสต์เยอะ ยิ่งขยัน ยิ่งมีคนเห็นเยอะ เราก็จะได้ค่า Affiliate จากการที่เราแนะนำได้เยอะขึ้นด้วย อ่ะ เดี๋ยวมดเอาข้อมูลตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่มดทำมาให้ดูนะ เดือนแรกยังไม่ค่อยเยอะ พอมดยังจับทางไม่ถูก เดือนที่สองเริ่มเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็จับทางวิธีที่ใช้แนะนำได้แล้วด้วย เดือนที่สามก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ เยอะขนาดนี้ แล้วก็ได้เรื่อยๆในทุกๆเดือนด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจเข้าไปสมัครได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Zonepang ดอท คอม บอกเลยไม่ยากอย่างที่คิด เพิ่มรายได้ต่อเดือนให้เราได้เยอะด้วย